ค่ะถามถึงพี่ชีวินหน่อยทำไมโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
จริงๆ โปรเจกต์นี้เรื่อง You Never Eat Alone จริงๆ ได้แรงบันดาลใจมาจากตัวเองค่ะ จริงๆ ก็เป็นคนกินข้าวคนเดียวไม่ได้ ก็เลยคิดว่า เออเลือกนักแสดงมาก็เลยอยากแบบได้น้องพีคมาเพราะรู้สึกว่าน้องพีคเนี่ยน่าจะถ่ายทอดตัวละครตัวนี้ได้ดีที่สุด เราก็รู้สึกว่าอยากร่วมงานกับน้องๆ หลายๆ คนรวมถึงแขกรับเชิญด้วยนะแขกรับเชิญเรื่องนี้ของเราเยอะมากๆอะไรเงี้ยค่ะก็ส่วนใหญ่ที่มาก็จะเป็นแขกรับเชิญที่ค่อนข้างสนิทกันอยู่แล้ว เคยทำงานร่วมกันมาอะไรเงี้ยค่ะ
นักแสดงหลักเลือกยังไงเอ่ยทำไมถึงเป็นแก๊ง
เลือกยังไงใช่ไหมคะ
อุ้ย
อุ้ย
คาดหวังนะ
เปิด ไอ จี แล้วเลื่อนๆผ่านนะคะแล้วก็เจอล้อเล่นแต่ละคนก็คือเหมือนแบบว่าจริง ๆ แล้วมีเป็นคนที่ค่อนข้างสนิทกันอยู่แล้วอย่างที่บอกไปตอนแรกเนาะแล้วก็เหมือนแบบเรารู้ว่าเขาเหมาะสมกับตัวละครตัวนี้และสามารถถ่ายทอดออกมาได้ดีอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วน้องๆนะคะแต่ละคนที่มาร่วมงานกับพี่ชีวินเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ยังไงคะคุณ
ครับสำหรับพีคนะครับก็เป็นเรื่องที่
กลับมา
กลับมามาทำงานด้วยกันเต็มตัวครับผม แล้วก็รู้สึกว่าคิดถึงแหละคิดถึง แล้วก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ได้กลับมาทำงานกันอย่างจริงจัง แล้วก็ได้กลับมาสนิทกับพี่ชวินแบบมาก ๆ เหมือนสมัยสมัยสมัยก่อนเนาะ
อุ้ยน้ำตาจะไหลแล้วเนี่ยเฮ้ย
เออก็รู้สึกดีครับ แล้วก็รู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้ท้าทายมากๆท้าทายตัวเองมากๆ เพราะว่ามันเป็นการมันเป็นการแสดงแบบอีกอีกขั้นหนึ่งของเรานะ ที่เราคิดว่ามันทำให้เราพัฒนามากขึ้นครับ
แอบบอกด้วยว่าซีรีส์เรื่องนี้ไม่ใช่วายนะ เป็นแบบซีรีส์ปกติเลย
จริง
อาหารเป็นหลักใช่ไหมคะทุกคน
ใช่ครับ
อ่ะ
และในชีวิตจริงแต่ละคนก็ทานข้าวคนเดียวไม่ได้เหมือนกันนะคะหรือว่าทานคนเดียว
อ่าสำหรับตัวพีคแต่ก่อนใช่ครับ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเริ่มพัฒนาขึ้นแล้วฮะ
อืม
เป็นไงครับคุณ
อ๋อผมผมทานคนเดียวได้ครับผม
คุณน่ะ
อ่าโอ้เมื่อก่อนก็ทานคนเดียวไม่ได้ครับ แต่ตอนนี้ก็ได้ละ
เอ้ย
คนข้างๆคืออะไร
ต่ายอ่ะ
ครับผมก็จริงๆ แต่ก็ยังทานคนเดียวไม่ค่อยได้อยู่ครับ ก็ต้องปรับตัวเนาะก็ต้องหาคนรู้ใจสักคนมากินข้าวด้วยกัน
งง
มาภูมิกับ
มาพูมาพูกับพี่เสือ
ครับผมก็ทานได้ผมเป็นคนทานคนเดียวได้แล้วแต่เหงาหน่อย
อ่าพี่เสือ
เจอก็ทานได้ครับ แต่ว่าไม่ไม่ชอบชอบทานกับเพื่อนหรือกับคนอื่นมากกว่า
นั่นแหละค่ะ
ถ่ายทำไปหรือยังคะไปถึงไหนยังไงแล้ว
อีก สองคิวปิดกล้องแล้วค่ะ เรื่องนี้จะได้ on air ตอนแรกวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ค่ะ
ช่องทางไหนยังไง
ช่องทางเหรอคะ เอ ไอ เอส Play ค่ะ ใช่ เอ ไอ เอส Play แล้วก็ U-Next ที่ญี่ปุ่นค่ะ เรื่องนี้ on air พร้อมกัน
U-Next
U-Next
อยากถามอะไรอีกไหมคะ
งั้นฝากถึงแฟนต่างชาติญี่ปุ่นด้วยนิดนึง
ให้พี่ซีดีกว่าไหมคะ อันนี้พี่ซีเขาน่าจะเก่งมาก
ภาษาญี่ปุ่นพี่
ภาษาญี่ปุ่นเขาเก่งมาก เอาเลยพี่ซี
ที่เคยที่เคยพูดตอนนั้น
เออ
เราไม่เคยพูดตอนไหนเลย
พี่ซีพูดได้แน่นอน
พูดเป็นภาษาไทยแล้วก็แปลซับให้หน่อยได้ไหมฮะ ครับผมก็
อ่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ชวินแปลให้
อะไรนะ
อ่ะ ภาษาไทยก็ได้ภาษาไทยก็ได้
กำลังนึกอยู่ที่เคยอัดคลิปไป
เฮ้ย
เราเราเคยอัดคลิปไปไง
こんにちは
คนนี้จิวะ
วาตาชิวะ
อ่ะเราพูดแล้วกัน
ผมพูดไม่ได้
อ่ะภาษาไทยก็ได้ค่ะ ภาษาไทยก็ได้ค่ะ
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ซีรีส์เรื่อง You Never Eat Alone นะครับผมก็มี on air ทาง U-NEXT แบบ Exclusive นะฮะก็ที่ไทยก็จะเป็นของ เอ เอส Play นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ぜひご覧くださいนะครับผม
เอ้ยเขาคิดได้ระหว่างทางพอดีค่ะคุณ
ใช่ใช่
เขาเรียกว่าได้ระหว่างทางพอดี ขอบคุณค่ะ
กับสื่อมวลชนทั้ง สิบห้า ท่านเลยนะคะ
ใช่พี่พี่เอ๋